อ่าสวัสดีครับ T N T Plug Channel นะครับผมอ่าวันนี้เรามาอัปเดตข้อมูลกันอ่าข้อมูลกองทุนรวมของผมนะครับ ที่จะ ดี ซี เอ แบบรายเดือนนะครับอ่า กับบลจ.ไทยพาณิชย์นะครับผมอ่าโอเค เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่า ดี ซี เอ หุ้น กองทุนนะครับ เอส ซี บี เอ็น ดี คิว เอส เอส เอฟ อี เนี่ยหักรายเดือน ห้าร้อย นะครับ ทุกเดือนนะ เป็นระยะเวลา ห้า ปี สิ้นสุดวันที่ เก้า สิงหา สองพันยี่สิบแปด นะครับผม ทุกวันที่ สอง นะครับ อ่า ดี ซี เอ แบบ รายเดือนนะครับ หักเงินในบัญชีเราไปเลยนะครับ เราผมลงไว้ที่หักให้หัก ห้าร้อย นะครับ ต่อเดือนนะ หักกับกสิกรนะครับผม อ่า ให้หักเงินเดือนพิเศษผมไปเลยนะครับ อ่า ทีละ ห้าร้อย ห้าร้อย นะครับผม ก็คือทุกวันที่สองนะ ก็เริ่มดำเนินการหักแล้ว เมื่อวันที่หกนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ รอจะ อ่า รับจัดการจัดสรรไปแล้ว หักมาแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะขึ้นบัญชี ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าตรงเนี้ยว่าเป็นการ หักเงินไปแล้วนะครับ คือผมลงวันที่สองเนี่ย อ่า มันติดนะครับ ติด ติดวันหยุด เดือนที่ผ่านมานะครับ วันเสาร์นะ มันตรงกับวันเสาร์ ผมก็งงว่า เอ้ย อ๋อ หรือว่ามันจะตรงกับ อ่า วันหยุด อ่า เสาร์อาทิตย์นะครับ เขาเลยไม่หัก ก็เลยสอบถามไปทาง ทาง ที่เป็นแอดมินของบลจ.ไทยพาณิชย์นะครับผม ก็ได้ข้อมูลมาว่า อ่า เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับ เข้าไปที่เมลให้ดูเลย อ่า นี่นะครับ สอบถามข้อมูลการหัก ดี ซี เอ รายเดือนนะครับ ผมส่งไปหาเขานะครับ ผมส่งไปหาเขาเมื่อตอน ห้าโมงวันเสาร์นะครับ ส่งไปบอกว่าสอบถามข้อมูลครับ ผมซื้อกองทุนในแอป เอส ซี บี เอ็ม เนี่ย FundClick เนี่ย ให้หัก ดี ซี เอ ทุกเดือนเนี่ย เป็นเวลา อ่า ทุกวันที่สองของเดือนเนี่ย ตอนนี้ยังไม่มีการหักเงินเข้าพอร์ตเลยนะครับ หรือผมต้องรอวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลาทำการครับแอดมินนะ ผมถามเข้าไปแบบนี้ ปึ้ง แล้วเขาก็มาตอบผมวันที่สี่นะครับ ผมถามไปวันที่สอง เขามาตอบผมมาวันจันทร์วันที่สี่นะ เขาตอบผมมาว่าเรียนคุณอภิรัตน์ราฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ได้รับข้อมูลของท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วขอขอบคุณที่ท่านให้ความไว้วางใจ ลงทุนในกองทุนของบริษัทเรานะครับ ฝ่ายขอเรียนให้ท่านทราบว่า สำหรับการซื้อขายของกองทุนนั้นเนี่ย จะสามารถทำรายการส่งคำสั่งได้ในช่วงวันเวลาทำการเท่านั้นนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ภายใน บ่ายสามโมงครึ่งนะครับ สิบห้าสามสิบ น.เนาะ ผ่านทาง เอส ซี แบม Fund Click นะครับ และจะต้องไม่ตรงกับวันหยุดกองทุนต่างประเทศนะคะเนี่ยเขาเขาส่งมานะครับ ก็คือ เงิน ดี ซี เอ จะหักกสิกรนะครับ ก็ก็วันทำการนะครับ และจะไม่ต้องตรง และจะไม่ตรงกับวันที่ กองทุนวันหยุดของกองทุนต่างประเทศด้วยนะ อ่า เนื่องจากในวันที่สองเดือนเก้า อ่า สองกัน อ่า ที่ผ่านมาเนี่ย สองกันยาที่ผ่านมาเนี่ย ตรงกับวันเสาร์ จึงไม่สามารถทำรายการซื้อกองทุนได้ในวันดังกล่าวนะ รายการ ดี ซี เอ จะเลื่อนออกไปซื้อกองทุนในวันในวันทำการถัดไป แต่ถ้าหากว่ากองทุนนั้นวันจันทร์ติดวันหยุดอีกนะครับ ติดวันหยุดของกองทุนต่างประเทศอีกนะ รายการก็จะยกเลิกไม่เกิดการซื้อในเดือนนั้นนะครับ อ๋อ ผมก็มา อ๋อ เข้าใจละ ก็คือเดือนนั้นมันก็จะไม่ ไม่ ไม่มีการหักเงิน ดี ซี เอ ของเรานะครับ ก็จะ ไปหักในวันถัดไป อ่า เดือนถัดไปผิดจุดนะครับ ไปหักในเดือนถัดไปนะ อ่ะ ก็ได้ข้อมูลมานะครับ อ่า ผมก็เลยกลับมารอวันที่ผ่านมานะครับ รอ เอ๊ะ วันอีกวันก็ยังไม่หัก วันที่ห้าก็ยังไม่หัก ผมก็ว่า เอ๊ะ หรือ มันอาจเดือนนี้อาจจะไม่หัก หรือจะเลื่อน เลื่อนไปเดือนถัดไปนะครับ ผมก็เลย มาเปิดพอร์ตดูนะครับ อ่ะ แล้วอีกวันก็รอ ว่าจะโทรไปถามก็ อ่ะ รออีกวันหนึ่ง ก็เลยรออีกวันหนึ่ง พอมาเปิดพอร์ตดู อ้อ อ๋อ จัดสรรมาแล้วนะครับ นี่ ก็เรียกหักเรียบร้อย ห้าร้อยนะครับ มาเปิดในบัญชีดู เอาเงินใส่ไว้นะครับ อ้าว หักเรียบร้อยนะครับผม ก็ รอจัดสรรเข้าไปในกองทุนนะครับ เดี๋ยวถ้าพอร์ตมันขึ้น หรือว่า มีรูปพอร์ตเนี่ย ตรงนี้นะครับ พอร์ตการลงทุนขึ้นให้ดู หรือว่าอะไรอะ เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ อ่า ประมาณนั้นนะฮะ ก็เดือนนี้ก็เป็นอัน ดี ซี เอ เรียบร้อยนะครับ ตามที่ผมพูดไว้ว่าในคลิป เดี๋ยวผมขึ้นไว้บนหัวมุมนะครับ คลิปที่ผมบอกว่า จะ ดี ซี เอ เป็นรายเดือนนะครับ ไม่เกี่ยวกับพอร์ต แอปสตรีมมิ่งนะ อันนั้นเป็นรายอาทิตย์นะครับ มีเงินร้อยสองร้อยจะลงของ พี ที ที ไปนะครับ ของปตทนะ ไม่เกี่ยวกับตัวนี้ ตัวนี้จะหักบัญชีผมทุกเดือนเลย อ่า หักห้าร้อย ห้าร้อย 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 ทุกเดือนนะครับ เราก็ไปเพิ่มได้นะ จะให้หักพันหนึ่งหรือว่าอะไร เพิ่มได้นะครับ เพิ่มเงินได้ แต่ผมแค่นี้พอ ไม่เอา กระเบียดกระเสียตัวเองเยอะนะครับ เพราะผมต้องใช้เงินเยอะนะครับ รายเดือนนะ เอาพอเราไหวนะครับ อ่า ก็นะครับ เรียบร้อยนะครับ ถือว่า หักแล้วเรียบร้อย เข้ากองทุนแล้ว เริ่มซื้อกองทุน ภาพรวม อ่า กองทุนรวมได้แล้วนะครับ ซื้อแล้ว เริ่มตั้งแต่เดือนกันยานี้แล้วนะครับผม อ่ะ แล้วก็มาดู บลจ.ของไทยพาณิชย์เนี่ย ก็มีให้เลือกหลายกองทุนนะครับ ให้เรา ดี ซี เอ ได้หรือว่าจะเทรดก็ได้ จะซื้อก็ได้นะครับ นี่ เพียบเลยนะครับ กองทุนเด่นที่แนะนำก็จะมีเนี่ยครับ เพียบเลยนะ ข้างล่างเนี่ย แถวล่างเนี่ยนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวเลื่อนให้ดูนะครับ นี่ก็บวก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกหมดเลยนะ เขียวๆเนี่ย อ่า ปันผลภาพรวมนี่บวกหมดเลยนะครับ ของผมก็บวกที่ผมเล่นไปก็ เอส ซี บี Net ของ NASDAQ นะครับ ก็บวกไปแล้วเพียบเลยนะครับ บวกไป สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ อ่า ก็คร่าวๆวันนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ มาทำคลิปให้ดูนะครับ ว่าผม ดี ซี เอ จริงๆนะครับ แล้วก็อีก ห้า ปี เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าผมจะมีเงิน แล้วก็มีปันผลเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะขาดทุนหรือไม่นะครับ หรือว่าจะได้กำไรเท่าไหร่ ขาดทุนหรือเปล่านะครับ หรือว่ายังไงเนี่ย เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะครับ อาจจะผ่านไปสัก ห้า เดือน หรือว่า หก เดือนเป็นปีอย่างเงี้ย ก็จะทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ อ่า โอเค งั้นวันนี้ก็แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ เป็นกำลังใจให้นะ ผมก็ทำคลิปไปเรื่อยนะครับ ก็ทำลงไปนะครับ เก็บไว้ดูด้วย ให้ลูกดูด้วยนะครับ เพราะผมสัญญาตัวเองไว้ว่า สัญญากับลูกไว้ว่า ผมจะทำให้ลูกๆดูนะครับ ว่าผมจะหาเงินกับแพลตฟอร์ม หาเงินกับ อ่าระบบ ในยุคดิจิตอลเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ลูกๆดูนะครับ ว่าผมทำได้ไหมนะอ่า ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ จากช่อง YouTube นะ หลักๆเลยช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ Facebook ผมก็เปิดเป็นสาธารณะแล้วนะครับ TikTok อาจจะมีบ้างนะครับทำเล่นๆไปลงรูป เรื่องราวชีวิตของผมว่าทำอะไรนู่นนี่นั่นจิปาถะนะครับผมมา ส่วนใหญ่จะเป็น YouTube นะครับ กับ Facebook นะ โอเค วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ โอเค สวัสดีครับผม